จากสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ไปดูการสอบครูผู้ช่วยสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องของมาตรการการป้องกันการทุจริตเข้มงวดเลยทีเดียว ครูผู้ช่วยทุกคนจะต้องนำเสื้อไปเปลี่ยนด้วย
ค่ะ
โดยที่จะต้องใส่เสื้อที่เป็นเสื้อยืดสามารถดูได้ว่าไม่ได้ลักลอบเอาอะไรเข้าไป แต่ปรากฏว่ามีการกระทำที่เข้าข่ายว่าต้องสงสัยอาจจะมีการทุจริตหรือเปล่า อันนี้เป็นเพียงการสงสัยเพราะว่ามีคนที่อยู่ในระดับผอ.โรงเรียนเนี่ยไปสอบครูผู้ช่วยด้วยทั้งๆที่จริง
ค่ะ
ๆ แล้วเป็นผอ.แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสอบแล้วเพราะว่าระดับสูงกว่ามาก อันนี้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไป เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยผอ.คนนี้มีการไปเปิดโรงเรียนกวดวิชาให้ด้วยนะคะ ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสนามครูผู้ช่วยที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่พบว่าในจังหวัดนี้ค่ะมีคนที่เข้ามาสอบมากที่สุดถึง 5,000 กว่าคนเลยทีเดียว โดยนายจาตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะไปตรวจสอบครูผู้ช่วยที่ปีนี้นะคะมีการเปิดรับทั้งสิ้น 1,700 อัตรา รวม 87 พื้นที่การศึกษา โดยที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะมีคนที่สอบมากที่สุดถึง 5,600 คน และมีคนที่เข้าสอบถึง 4,800 คน แบ่งสนามสอบออกเป็น 3 สนามได้แก่สนามสอบโรงเรียนวัดโสธร โรงเรียนดารุณี และโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์จากการตรวจสอบนะคะก็พบว่ามีบางจังหวัดที่เขามาสอบกันเป็นทีมค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องหาทางป้องกันการทุจริตที่อาจจะเกิดขึ้นได้หากตรวจสอบพบว่ามีการทุจริตหรือว่าเข้าข่ายทำผิดจะสั่งให้ยุติการสอบทันทีสำหรับเรื่องที่บอกไปค่ะมีผู้อำนวยการโรงเรียนที่พบว่ามาสมัครสอบเป็นครูผู้ช่วยด้วยก็ได้สั่งให้จับตาอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้พอเป็นข่าวออกมาแล้วผอ.ก็ไม่ได้ไปสอบเลยหากพบว่าเป็นการกระทำผิดทันทีก็จะดำเนินการทันทีเช่นเดียวกันภาพรวมการสอบทั้งประเทศคุณจาตุรนต์บอกว่าตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วง ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะหลังเสร็จสิ้นการสอบแข่งขันคัดเลือกครูผู้ช่วยวันที่ 2 ที่สนามสอบโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมอำเภอเมืองบุรีรัมย์คณะกรรมการควบคุมการสอบแต่ละห้องก็รวบรวมข้อสอบและกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบมอบให้กับคณะกรรมการตรวจนับที่กองกลางอำนวยการสอบก่อนที่นำไปจัดเก็บไว้ที่ห้องมั่นคงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ 32 ซึ่งมีการรักษาความปลอดภัยที่หนาแน่นติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ภายในห้องประตูเข้าออกบริเวณโดยรอบค่ะก็มีบริเวณนะคะถึงการติดตั้งกล้องพื้นที่โดยรอบถึง 16 ตัวและจัดเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงด้วยสำหรับภาพรวมการสอบบรรจุครูผู้ช่วยจังหวัดบุรีรัมย์ตลอด 2 วันที่ผ่านมาก็พบว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ